กี่นาที6 นาที 51ลูกอะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะ
ปิดไฟให้หน่อย
ได้ มันเรียกว่าอะไรอ่ะโอมเพียง โอมเพียง ลูกอะไรอ่ะ เรียบร้อยลูกแพ้ลูก มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาเลยจ้า มาเร็วมาเร็ว โอ้ โดนกระเป๋า ขออีกทีหนึ่ง
ทำไมตูนมันไม่แน่นนะ
อู้
มันควรจะหย่อนคล้อยให้มันดูมันหย่อน้แต่ตูนมันไม่แน่น
วู ลูกเด้งเข้าถุง ขอรอบนึงนะ บีมเขี้ยวกุด อุ้ย
มันเป็นคำตอบที่ง่ายมาก
น้ำหาย
ต้องโดนโบ๊ะ
อู้มันหลบ เขาเรียกว่าลูกเด้ง
เชื่อไหมว่า รู้ไหมมันลูกอะไร
ไม่รู้
จริงเหรอ
ก็ผ่านไป เออก็ดีแล้วบางทีก็สร้างเกิดตายไป
คือมันทำได้อยู่แต่
ตายไปสิบอกยมบาลกู
ถ้ามีคนมาแบบเขาเรียกว่าอะไรทานอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย
หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ
ตามแต่ให้แหลกๆแล้วพิรุธจะ
ก็นั่นแหละอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าแบบเอ้ยไม่ทานยังไม่ถูกเนี่ยจะเเป็นจะโดนทันทีไงเพราะว่าเป็นว่า
แอมบูช เขาเรียกว่าดัมเบลเขาเรียกว่าดัมเบลนี่เขาเรียกว่าดัมเบล
ฝรั่งเขาจะทานไม่เป็น
3 กิโล
ไม่เห็นแต่คนทุกคนเขาทำไมเขาเฉาะเฉาะเฉาะเลยล่ะแล้วเราค่อยๆกด มะม่วงเหมือนกัน